บ่ได้เฮ็ดงานแล้วสินะไปต้นกะลิโตนเนาะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตรงเนี้ยผิวอันไหนที่สุดที่โซ้มไปอะไรอย่างเงี้ยเธออย่าเถ่าเฮามาเฮ็ดผิวให้เฮาเป็นอองตองเองแตงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ผู้ชายได้รูปได้ไลฟ์ผิวที่พี่มักมักอันคนผิวดีๆจ้ะบิ๊กกับผู้ชายจ้ะพี่บ่รอ
จ้า อืม
บ่รอก็ว่าเป็นอย่างเดียวจ้ะพี่
แต่ว่าผิวลื่นติ
ผิวลูกผิวดีพี่มักพี่มักคนผิวดีคนสุขภาพผิวดีพี่ว่ามัน
อื ม อืมอืมอืม
มันมีเสน่ห์และสิ่งหนึ่งที่พี่ล่าเป็นนะทุกคนพี่ล่ามักอันตีนแกะเขิบ อันนอนของอันที่นอนแบบนี้นอนของอันที่นอนเอือจะมีความเปรี้ยวและตัวหวานตัวนี้ได้จากหวานอ่าจากทูคาโรสนะคะใครที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วแล้วกลัวว่าจะ
อ ม
กว้างขึ้นไปอีกว่าต้องกลัวเพราะว่าดิฉันนะคะดูแลตัวเองดีมากฉะนั้นตัวนี้นะคะจะทำให้ทุกคนแบบว่ารัดๆเลยล่ะนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยนะจ๊ะที่รักจ๋า
อืม
เอออันนี้แกพี่ว่าซิมน้ำอีกแน่วะ
มันแสบด้วยล่ะเนาะ
แซ่บทุกคนมันเหมือนกินแบบว่า feel น้ำหวานน้ำใจน้ำผลไม้นะคะเพราะความเปรี้ยวตัวนี้มันจะมีอันว่าว่าที่เป็นหมักพิลานะคะทุกคน
หมักพิลา
พิลา
พิลาคือ
บักพิล่าเต็ม
ทับทิมนะคะเบอร์รี่องุ่นเอ้ยเอ่อมะเขือเทศเอ้ยเออ
ทับทิม อืม เดี๋ยวนะ วันนี้หนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทได้สองกระสอบอย่างนี้เหรอ
ใช่จ้าสี่สิบซองอยู่ในนั้นนะจ๊ะนะจ๊ะ
สองกระสอบสอง
เลิศ
เออ
กระสอบราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแต่เขาบอกว่าเขาได้แค่ราคาสองร้อยบางคน
จ้า ฮะ
บางคนได้สองร้อย
แรงมากเอ้ยพี่ที่บอกว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดเบิดแล้วเบิดเลยคือแบบ
อ่าเพราะว่าใส่ราคาถูกแล้วไงก็เลยพูดพูดดักไว้ก่อนว่าหมดแล้วหมดเลย
เบิด ใช่อัน ไม่ไม่อันนี้จะหมดแล้วพี่ล่าจะต้องแบบว่า สั่งโรงงานมาอยู่แต่ตอนนี้คือมันเหลืออยู่แค่เนี้ยแล้วเอามาแบบทำราคาพิเศษให้เลย
แล้วราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะคะอ่า
ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วเออ
หนึ่งให้หนึ่งแบบนี้
อืม
ถูกจ้า
อื
มาเลยจ้ามาเลย
ด่วน
ม
จ้า
เลยจ้าด่วนเลยจ้าทุกคนจ้า
กดตะกร้าเลยค่ะเออ
เฝ้ากดเลยพี่น้อง
กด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 
ในวันนี้นะครับผมในวันนี้พี่น้องตอนนี้เป็นเขาเอ่นว่า เอ็ม ไอ มิน้องมิ
น้องมี
น้องมิจุ
เออแล้วอันนี้นะคะเป็นสารสกัดคนเดียวที่นำเข้าจากเกาหลีนะจ๊ะที่แบบว่าเจ้าเดียวเลยนะจ๊ะที่รักจ๋าเออที่เขาอันน้ำไอ
อืม
ตัวไอคอลลาเจนเนี่ยเป็นจากปลาทะเลน้ำลึกลึกกี่เมตรไม่ต้องไปวัดนะจ๊ะเราท
จ้ะ
ก็ลึกเนาะ
ำ <laughs> มันลึก
เอาแบรนด์อื่นเขามี
เออ
เออเขา
นะลึกหมื่นพันเมตรแสนเมตรเขาบอกขึ้นมามันเป็นลึกแต่ว่าของแบรนด์นี้มาต้องบัตร
บ้า โอ้ยอยาก บ่ต้องวัดมันลึกมากเลย
โบ
รสชาติแบบไหนคะรสชาติแบบไหน
<laughs> มีความเปรี้ยวความหวานมีความเป็นแบบธรรมชาติ เป็นคือจัง feel
สดชื่น
อันนี้เป็นเป็น
วิตามินซีอยู่เนาะ
feeling แบบเหมือนทางแต่เห็นถ่ายรูปแบบไปเที่ยวงานมาเนี่ยนั่นคือหลังจากทำงานเสร็จเราก็สิแบบว่า
part หนึ่ง
ใช่
part หนึ่งใช
แมนอีก part หนึ่งนะค่ รับผมแล้ววันนี้เอิร์น เอฟ ซี ไปบ้านฝากมาใน TikTok เขานำเพราะบางคนเป็นพันหูเพิ่นอาจจะแบบว่าตีลังกานอนเวียนอยู่กินข้าวเหนียวแต่บะฮุงอยู่สินะตามมา TikTok นะจ๊ะ
ตอนนี้เลยจ้า
เออ เอาทักทายคุย เอฟ ซี หน่อยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ วันนี้เราจะมีมีอะไร
มีของดีมีเซอร์ไพรส์อีกเหรอ
มีเซอร์ไพรส์อ่ามีเซอร์ไพ
เอาเซลฟี่ก่อนจะได้แบบลงเอฟ
รส์ นะคะ
ซี นำมา
มีเซอร์ไพรส์จากเมืองจีน
อืม
เครื่องบินลงตรงนี้เลยดิตรงน้ำดิเลิศละ
เครื่องบินใช
เครื่องบินน้ำ
่
เครื่องบินน้
ใช่
จอดตรงน้ำเลยจอดตรงทะเลสาบ
เครื่องบินน้ำ
อ่ะทุกคนฝากขอคนละหนึ่งแชร์นะคะขอคนละหนึ่งแชร์แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา
หนึ่งแชร์หนึ่งหัวใจพี่น้องหนึ่งแชร์หนึ่งหัวใจ
ใช่ หนึ่งแชร์แล้วก็เคาะจอเคาะใจช่วยกันหน่อยเด้อ ภาษาจีนพูดยังไง
อ๋อเงาจิ๋วฉิวก็กับหัวหัวใจเกาะละลายก็ จกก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 กอะไร
ช่างหนีมีคนชิงเงินหนีกว่าสี่หาหยวน
ชาหนิงช่งอย่างเงี้ย
อยากพูดจีนเป็นเนาะไปไปจีนบ่อยๆนี่เพราะอะไรวะภาษาเขาจะบอก
ไม่ค่ะก็พูดอังกฤษแล้วก็เขาพูดฮะ
มี อ๋อโอ้อังกฤษกับใคร กับจีนนะบอก
ใช่เขาถ้าเกิดเป็นแบบพวก partner อะไรเขาจะพูดภาษาอังกฤษก็ได้
อืมแต่ว่าคนทั่วไปคนทั่วไปไม่มีใครพูดจีนเลยพี่น้องคนละโอ้คนละเมื่อยไห
ใช่ใช่ค่ะก็ต้อง
ำไม่มีใครพูด
ลาย
แปล
อังกฤษ
โอ้
เขา
งงไหม
อันนี้
จีน
เหรอ
ก็ใช่นะใช่
เขาน่ะจีน
ไม่เพียงพูดอังกฤษ
อ
ประมาณนั้น
ื ม
อ่ะทุกคนกี่คนแล้วคะ
หกพันสองร้อยคน
รอก่อนรอก่อนขอ
คุณลูกแก้วเพี้ยวเลี่ยงค่ะ
เพียวเลี่ยงแปลว่าอะไรจ๊ะ
เพี้ยวเลี่ยงไปว่านันตี้
สวยรอหรือว่าอะไรเดาเดา
อืม
เพียวเลี่ยง
เที่ยวเลี่ยง เที่ยวเลี่ยงเป็น
ใช่เพิ่งไปเพิ่งกลับมาจากจีนนะคะแต่ว่าแบบเอ้ยเหมือนไปเจอใครคนหนึ่งที่หน้าตาแบบ
เหมือนคนนี้ไหมฮะ
เหมือนคนนี้เลยอ่ะ
อาจอาจจะคนละ feel กับวันนั้นนะเพราะวันนี้แบบโซะนิดหน่อยโอ้โซะว่าดีเนาะ
เหมือนไปเจอคล้ายๆกันเลย
โซะว่าอะไรพี่เขา
เที่ยวเลี่ยงแปลว่า
โซะแปลโซะแปลว่าเลิศโซะแปลว่าจึ้ง
หรอ
เหมือนแบบอยู่ดีก็
เห็นไหมล่ะคนไทย
ไม่
โซะโซะเอา
คน
เหมือนอยู่ดีก็เดินไปปึ้
ก็มีก็มีเข้าใจว่าโซเนี่ยแปลว่ายม
ง
ไม
อ่อม่
โซะแปลว่าแบบเลิศ
โซแปลว่าเลิศ
โซย
เออแบบ
เออ
วันเลิศใช่แบบ
โซะอะไร เออ
มันโซะมันจึ้งไง
มันโซะมันเลิศ
เขาบอกว่าเหินเฟี้ยวเลี่ยงแปลว่าสวยมาก
อ่า
เที่ยวเลี่ยงแปลว่าสวยมากสวยงดงาม
อื
สวยงดงามเหมือนไปเจอกันแล้วก็แบบบังเอิญเนาะไปแบบบังเอิญ
ม บังเอิญ
ปึ้ง
บังเอิญเด้อเพราะว่า บังเอิญเพราะว่า ไปแบบงงๆของไปของใครเพื่อกับปวดโล่งแบบว่าเอ้า มันแบบว่าเหมือนอยู่เมืองนอกสินะว่า อ่าอยู่ใส่นอกทหารสินะอยู่เซี่ยงไฮ้จ้า
ใช
ก็บัง่เอิญอันนี้ก็บินตามไม่ใช่บอก
ใช
ก็ไปแบ่บไล่เลี่ยกันเนาะ
คนละไฟ
วันเดียวเองใช่
ใช่
เหมือนแม่แซมแม่แซมก็บินตามไป
ใช่
กับพี่บ่าวนอนนา
หกชั่วโมงห่างกัน
ห่างกันแล้วก็ไปแบบจ้าเอกันเลย
แม่นครับพี่น้อง
จ้าเอกันเลยนะ
แต่วันนั้นน่ะเราไปอันไม่บางคนถามว่าวันนั้นวันที่ว่าวันที่ว่าวันที่ว่าจะไปเจอกันกลางคืนน่ะควายนั้นกินอันนี้เขาคอยกระดื่มเกี่ยวควายนอนไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาได้มากกว่าเพื่อนน่ะมันไก่มันบอกมันไก่ใช่ไหมวันนั้น
ใช่ค่ะนอกเมืองไปคุยงานที่นอกเมืองด้วยเพราะ
โอ้มันมันดึก
ไปนอกเมือง
กว่าจะเข้ามาประมาณเที่ยงคืนอันนี้ก็น่าจะแบบ <clears throat>
เซแล้ว
น่าจะกิน
ไปแล้ว
เซลงง่างเขาปลาแล้วพี่น้อง
เคเคเค
คอยเคแล้วคอยเคแห้งแล้วซุ่มนี่ได้หอบกลับบ้าน
ใช่ก็เลยเอ้าทำไมทำไมแบบทักหาเงียบอ่ะเซละเซละ
เฮ้ยจริงเหรอเมาหนักเหรอวันนั้น
ตื่นขึ้นมา อันอันนี้ยังไงยังไงอันนี้สินะ
ไปละ
งายปังงางเหรอพี่น้อง
ไม่เป็นไร
คอยงายปังงาง
คุยกันอยู่ว่าโอ้โหหนึ่งปีแล้วทริปมาชนกันอะ
ใช่มันบังเอิญมากมันมีอะไร
เซอร์ไพรส์มากบังเอิญมาก
บังเอิญอีดีพี่น้องมันบังเอิญแบบแบบอีดีนะครับผมต้าแปลว่าใหญ่แปลว่าบิ๊กโอ้อันนี้คนจีนเหรอมีมีแต่คนจีนนะไลฟ์สดนี้เนาะเดี๋ยวให้พี่แก้วคุยไปชิมขอเนี่ยขอเนี่ยไปแบบ
ได้จ้ะ
ปริงปังห้องน้ำแป๊บนึงนะฮะ
ได้จ้ะอ่ะทุกคนหามา ฝากเคาะจอเคาะใจหน่อยนะจ๊ะอุ้ยได้ของขวัญด้วยขอบคุณมากค่ะนี่ <laughs> ของขวัญไหมเขาเรียก
ของขวัญ
ของขวัญอ่าสติกเกอร์ไม่ใช่ของขวัญ
สติกเกอร์ อ๋อพูดไม่ได้เหรอ
เธออ่ะโอเคอ่ะทุกคนค่ะฝากเคาะจอเคาะใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์อุ้ยได้หมวกด้วยได้หมวกด้วยโคตรน่ารักเลย ปกติไม่ได้ไง มาในนี้คือได้เลยนะคะอ่ะทุกคนอ่ะรอก่อนแป๊บนึงวันนี้เดี๋ยวแก้วก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษมาด้วยนะคะสำหรับโซเอนะคะอันนี้ก็คือให้ใช้ไลฟ์คนเดียวเลยไปแล้ว
ถามว่ามีโปรไหมคะ
มีแต่ว่าอดใจรอก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะแบบที่ไม่เคยจัดแล้วนี่คือบินมาจากขอนแก่นเลยนะ เมื่อคืนคุยเฮ้ยจองตั๋วปุ๊บปั๊บ ตื่นเช้ามาเราเพิ่งกลับขอนแก่นไปเมื่อวานแกเพิ่งถึงขอนแก่นเมื่อวานเย็นเมื่อวานเลยเช้ามานี่ก็มาที่นี่เลยนะคะโซเอโซใจใช่ไหมใช่ไหมอ่ะทุกคนแก้วฝากเดี๋ยวรอก่อน
โซจริง
เขาบินแข่งกับนก
ขอแบบ อะไรนะจ๊ะ
บินแข่งกับนก
บินบินแข่งกับนก แล้วเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะคะวันนี้ก็เลยแบบมาพิเศษนิดนึงใช่ไหม
พิเศษมากๆอืม
พิเศษเอามากนะคะอ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะระหว่างนี้นี่ก็คือปล่อยกล้องให้หยุดตรงนี้ก็
ไม่รู้จะพูดอะไร
อย่างนี้อยู่นะก็
พี่ลูกแก้วโซโล่ได้เลย
ก็เขินอยู่นะว่าจะพูดอะไร
ก็เริ่มเขินละ
สัมภาษณ์อะไรดีสัมภาษณ์พี่ลูกแก้วฉันฉันชอบสัมภาษณ์สัมภาษณ์อะไร
เขินอยู่สัมภาษณ์
อ่าพี่มาเดี๋ยว
ดี
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
มีประเด็นอะไรคะ
มาได้เลย
อ๋อเอาคุณก่อน
อ่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์
สัมภาษณ์อะ
ไปเที่ยวจีนเป็นไงบ้างไปเที่ยวจีนเป็น
อ่า
ไปเที่ยวจีนสนุกนะคะสนุกมาก
ไงบ้าง เออ ไปบ่อยไหมคะ
ไปบ่อยไปบ่อยปกติไปทำงานด้วยไปประชุมด้วยแต่
หนาวไหมครับไปเที่ยวจีน
หนาว <laughs> แล้วหนาวไหมคะ
อ๋อหนาว
อ่า หนาวอากาศดีอากาศดีนะคะอากาศดี เพราะทุกคนก็ลอง
อัน แล้วแล้วอันนี้คือมามามาวันนี้คือบังเอิญหรือตั้งใจมา อ่าขับรถผ่านเหรอ
บังเอิญ วันนี้ วันนี้ใช่ก็คือขับรถผ่านมาคาเฟ่ใช่ก็เลยคุยกับเบลว่าเฮ้ยเราวันนี้เราอยากแบบไปแบบทำงานคาเฟ่ก็เลยมาที่นี่
อ๋อ อ่า ก็เลยจะเอกกันพอดีบังเอิญนะคะวันนิ
จ้าเอกันอีกแล้วบังเอ
ี้
ญใช่คุณลูกแก้วอายุเท่าไหร่สามสิบหนึ่งค่ะ สามสิบยังแจ๋วเนาะสามสิบยังแจ๋วสามสิบหนึ่ง
คุณลูกแก้วอายุเท่าไหร่
ตอบแล้วจ้ะแม่
จริงเหรอ
ได้ไหมย้ำย้ำย้ำย้
ยัง
สามสิบยังแจ๋ว
สามสิบเท่าไหร่คะสามสิบหนึ่งอ๋อ
สามสิบหนึ่ง สามสิบเอ็ดเอ้า
นี่รีบวันนี้
แต่ว่าปีนี้แต่ว่าปีนี้สามสองนะ
ดีหรือไม่ดีพี่
<laughs> ยังไม่สามสองปี
ดีหรือไม่ดี
ดีไหมตอนตอนแรกคิดว่าเป็นพี่
อีกตั้งหลายเดือนหรอก อ่า
เอา
นี่สามสามแล้วไง
อ๋อ เอาเราปีนี้เราสามสอง
อ่ะ พี่ประเดี๋ยวคิดว่าแกเป็นพี่
ใช่ เออ บอกหมายถึงว่าแบบเออด้วยหน้าที่การงานด้วยเออภูมิฐานใดๆไง แต่ว่า มันเลิศมันเลิศ
น่าแก อ่ะทุกคน
บรรยากาศที่จีนหวานไหมคะ
อ่า
คอมเมนต์อันนี้อ่านคอมเมนต์เมนต์นะ
อาหารที่จีนหวานไหมคะ
เออเออ
มันมันหน่อย
<laughs> อาหารไม่หวาน
มันมันเลี่ยนๆหน่อย
กินแบบไปกินอะไรก็แบบว่ามีแต่หมาล่าติดตัวติดผมเต็มไปหมดเลยนะคะ
เออ ฝนตกเปียกไหมคะ
โอ้วันนั้นวันนั้นจะบอกเลยวันที่เราไปเจอกันใช่ปะบังเอิญไม่ได้นัดจริงๆแบบบังเอิญเลยทุกคนแล้วทีเนี้ยพอไปเจอวันนั้นนะคือเปียกฝนผมหน้าเปียกหมดแต่ว่าหน้าเรายังเป๊ะไงเพราะว่าเราใช้
อ่า เออ ยังไม่บอกนะคะสินค้ายังไม่เข้า
อ้าว
เอาโอเคโอเค
ถ้าบอกปุ๊บจับเวลาเลยนะคะ
โอเคโอเค
ไม่ได้นะคะ
อ๋อยังยังยังเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง
เออ
ผู้ชายจีนเป็นไงผู้ชายจีนเป็นไงอ่ะเออเหมือนฝรั่งไหม
เออ ผู้ผู้ชายจีนเป็นยังไงอ่ะผู้ชายเซี่ยงไฮ้เป็นยังไง
ยังไม่เห็น
อย่างนี้ นะคะผู้ผู้ชายจีนผู้ชายเซี่ยงไฮ้เป็นยังไงคะ โอเคไหมแบบ รูปร่างหน้าตา
ยังไม่ได้เห็นคนที่แบบหล่ออะไรอย่างเงี้ยไง
แล้วผู้ชายไทยที่เซี่ยงไฮ้เป็นยังไงคะเอ
น่ารัก
อ่าน่าร
อ
น่ารักอ๋อบังเอิญใช่ไหมคะ
ัก
บังเอิญ
เอาก็เป็นโดนโดนก็เป็นโดนโดน
เออ
เคยไปโดนๆเนาะเนี่ย
เออ
นะคะอ่ะทุกคน
โสดไหม
เข้า
เข้ามาเข้า
คะทำไมคนถาม
มาหาแก้วก่อน
มาก่อนเข้ามาก่อน
ทำไมคนถามโสดไหมเยอะ
สดลูกหนึ่งจ้ะแม่
อืมอ่า
เออเออเลิศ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 โต๊ะ
สดลูกหนึ่งจ้ะแม่ single mom จ้ะแม่
มีมีสเปคไหมคะมีสเปคไหม
มีสเปคไหมอะ
สเปคก็โทมินจุนไง เอ
เออ
อ สเปคโทมินจุน ตอนกำลังเปิดกันนะว่าใครโทมินจุน
โฮมินจุนคือใคร
เออ
ไอ้หนังเรื่องไอ้นั่นแหละที่แก้วเคยบอกอ่ะน่ารัก
อ่า
เกาหลีโอป้า
แล้วถ้านิสัยล่ะถ้าเป็นสเปคแบบนิสัยล่ะคะอ่ะตัดเรื่องหน้าตาออกเราเราได้โฮมินจุนแล้วแต่นิสัยเราจะยังไงดี
นั่นแหละ นิสัยหรอ นิสัยนิสัยก็ขยันนะทุกคนก็ชอบทุกคนทำมาหากิน หน้าตาก็ต้องไปได้ ขยันเราเป็นคนขยันไงเราเป็นคนชอบทำงานใช่ปะเราจะอยู่กับคนขี้เกียจมันไม่ได้ไงพี่อ่าก็ประมาณนั้นแหละแต่สุดท้ายเราก็ต้อง
ไม่ได้
คุยต้องคุยก่อนประมาณนี้
คุยกันรู้เรื่อง
คุยกันรู้เรื่องไม่ชอบคนพูดไม่รู้เรื่อง
อ่ะคุณอาติพูดสิอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะนาตี้ นาตี้ลองพูด
อ่ะอะไรพี่
อ่ะ
เมื่อกี้พี่พี่พูดว่าอะไรนะ
อ๋อละอ่ะนาตี้พูดไม่รู้เรื่องอ่ะนาตี้พูดไม่รู้เรื่องอ่ะรอก่อนนะคะทุกคนค่ะขอแชร์หน่อยขอแชร์ให้หน่อยนะคะทั้งเจ็ดเจ็ดพันเจ็ดหมื่นคน เจ็ดพันคนเออแก้วอยู่คนเดียวแก้วก็เหงาอยู่นะ
บอสบิ๊กน่าจะไป
อยู่คนเดียวตอนเนี้ยอยู่ปล่อยให้อยู่กับเพื่อนๆพี่ๆทั้งเจ็ดพันคน ก็อาจจะเขินๆนิดนึงยังแบบ
อ่ะเขาถามว่าบอสบิ๊กคุยรู้เรื่องไหมคะ
ไม่รู้เรื่อง
เออ
อ่ะ
นาที
อ่ะคุยรู้เรื่องไหมคุยรู้
เออเออบอสบิ๊กคุยเวเวเวลาคุยกับบอสบิ๊กรู้เรื่องไหมเอาตรง
ก็ ก็คุยรู้เรื่องนะคะอยู่เอ่อพรุ่งนี้เจอกันจ้าเจอกันไงก็คุยรู้เรื่องอยู่นะ
ๆอ่า เพราะว่าชอบ
เออ
มาแบบด่วนๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่า
อ่ามาแบบด่วนๆคือด่วนจริงด่วนจีเลยปุ๊บปั๊บกดจองปุ๊บมาบินปึ้งโอ้บังเอิญพูดเล่นบังเอิญ
บังเอิญวันนี้เรามาบังเอิญนะคะ
ใช่เรามาแบบบังเอิญเราพูดเล่นนะคะ
เอ๊ะแต่ว่าเซี่ยงไฮ้ก็บังเอิญ
วันนี้ไม่ได้ใช่เซี่ยงไฮ้ก็บังเอิญไงวันนี้วัน
วันนี้ก็บังเอิญ
วันนี้ที่อยู่แถวนี้นะครับอ่าคุณลูกแก้วมันจะมาคาเฟ่พอดีก็เลยแบบเอ้ยเห็นกันแบบๆก็เลยอ้าวอ้าอ้ามานี่ซีประมาณนี
อืม เอ้ อก็เลยแบบเนี่ยมองเห็นไงก็เลยเฮ้ย
นะคะ ถึงเวลาเข้าด้อมด้อมอะไรอ่ะพวกเธอ พวกเธอจะเข้าด้อมอะไรกันเหรอจ๊ะ
แล้วมีแต่คนบอกว่าจริงเหรอจริงเหรอจริง
เออ เออ
จริงจ้ะแม่อ่ะกดไลค์กดแชร์ให้แก้วหน่อยกดไลค์กดแชร์ให้ให้ให้หน่อยขอแบบว่าอีกสักหนึ่งพันสองพันคน
เดี๋ยวบอสมานะคะเดี๋ยวบอสบิ๊กมานะจ๊ะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวบอสมาตอนนี้ก็คือ โดดเดี่ยวเดียวดายนะตอนนี้
เออโลกกลมเห็นไหมล่ะเขาบอกว่าโลกกลมใช่
โลกกลม ใช่โลกกลมอ่ะเดี๋ยวขอจัดตัวก่อนแป๊บหนึ่ง
ผีผักใส่ในนะพะนะม
ขีอจัดตัวแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะทุกคนรอก่อนนะแป๊บหนึ่งชอบคุณลูกอ่านไม่เห็นเลยทุกคน
เออ
สายตาไม่ดี หรือ หรืออะไร
อะไร
ตาไม่ดีหรือ หรืออะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวรอบอสสักครู่นะคะเดี๋ยวมาเชียร์ตลอดเออ
ใช่ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมีอะไรที่แบบว่าจึ้งจึ้งโซโซไหมใช้คำว่าโซได้ไหม
โซะได้
โซ เอาเป็นว่าวันนี้เรื่องบังเอิญพอดีว่าแก้วอะมามาดื่มแฟ
ใครว่าเพื่อนพี่วัดฟินแลนด์
ใช่เรามาดื่มแฟเราก็เลยแบบว่า
เออ
แอร์เริ่มเย็นเหรอ
บังเอิญ
แอร์เริ่มเย็นไป
ขายของเหรอคะใช่ค่ะรอแป๊บหนึ่ง <laughs> รอแป๊บหนึ่งคุณจะได้ซื้อแน่นอนไม่ต้องห่วงค่ะ
คุณจะได้ซื้อแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ
กดเตรียมกดตะกร้านะคะคุณคุณค่ะ
ใช่ พี่น้องวันนี้นะครับผมดูหน้าอย่างเงี้ยผ่องไหมฮะดูผิวหน้าผิวหน้าคือไม่ว่าจะเป็นหน้าเมืองไทยหน้าเมืองจีนก็ยังคงความออร่าตลอดเวลา
เออ
ใช่
ในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนนะครับผมก่อนนานแล้ว
เฮ้ย
ผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับคุณ
วันนี้ทำไมหน้าแบบว่าผ่องออร่าขนาดนี
ก็นี่ไงเราก็เราก็ต้องเราก็ต้องตบ
้
cushion เลยฮะ cushion ที่เราควรใช้นี่เลยจ้ะ cushion โซเอ
เห็นไหมล่ะ
พี่น้องเอาอย่างนี้นะ
ดีดาเป็นพิเศษนะ
คือวันนี้ปกติเราขายเท่าไหร่นะพี่
สามร้อยห้าสิบเก้าบาทจ้ะ
ร้อยฮะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยกว่าบาท
ไม่ใช่สามร้อยห้าสิบเก้าบาทอุ้ยเขาเป็นแพ็กเกจแบบนี่แล้วนะ
ใช่
เขาเปิด
เขาเปิดยากนิดนึง
แบบ
เขาเปิดก่อนนะคะตอนนี้
ใช่นี่เลยทุกคน เสียงเสียงแทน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 นี
นี่
แต่ว่าของก็
่
เออ
เยอะ
อันนี้นะใกล้จะสงกรานต์แล้ว ใกล้สงกรานต์แล้วพี่น้องเขาเนี่ยเปิดเด้อนึกคำบรึบปรึบ ปรึ๊บ
อ่าแกะซีนออกก่อนก่อนใช้นะคะ
ปรึ๊บแน
นี่่
ขออนุญาตนะใครที่แบบว่า เห็นสาวจีนแล้วทำไมหน้าเด้งเหตุผลที่ไปจีนบ่อยๆเนี่ย เราไปจอบเอาสูตรนั่นสูตรนี่สูตรสาวอันโตอินนะคนจีนน่ะวัยรุ่นจีนน่ะเขาน่าจะเด้งน่าจะนุ่มน่าจะเนียนเขาจะโตอินเพราะแล้วกดตรงนี้
ใครอยากโตอินก็เดี๋ยวจะบอกว่าควรกดเบอร์อะไรอุ๊ยของไม่มี
จ้ะ เอามาเลยสี่ห้าขวดขวดอันนี้คือรอยเนาะสมมติรอยอันนี้ริ้วรอยนะปับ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 
ใช่จ้ะ เลิศ
ดู อ่า
มันบางเบาอันนี้เรา
เดี๋ยวนะเหมือนเหมือนไม่ตบเลยปับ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 
บางเบาผิวสวย
ปึ๊บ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 
แล้วก็เล่นแสงดี ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดี
ถูกค่ะ
ชายใช้แล้วก็หล่อแล้วก็สวยแน่นอน
แท้แดนพี่นุ้ยดูมันไม่ มันไม่ ไม่ปลอมอ่ะ
ใช
มันไม่ปลอมมันไม่โป๊ะ
่
อันฝั่งนาฬิกาคือทานะทุกคนดูดิ พี่น้องเบิง ดู แล้วดูอันนี้คืออยากให้เห็นเนื้อตาจริงหน้าเด้งมาก
เนื้อตาจริงๆ
ตาตาเนื้อตาจริงๆคือ
จ่าเนื้อ
ตาเนื้อจริงๆ ตา ตาเนื้อจริงพี่น้อง
เนื้อตาจริงๆอยากให้เห็นเนื้อตาจริงๆว่าแบบ
หน้าเด้งแห้ง อันนี้มีทั้งหมดกี่เบอร์ครับ
มีทั้งหมดห้าเบอร์ห้าเฉดเบอร์ศูนย์ศูนย์เบอร์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามและศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นี่คืออยากใครอยากแบบว่าหน้าโตอินพอสอจีนน่ะกดเบอร์ศูนย์ได้เลยแต่ว่า
ห้าเบอร์ห้าเฉด ครับผม
ของเหลือนิดเดียวนะคะแล้วก็
ใช่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ถามแล้วว่ามีของไหม
ไม่มี
ซีมาบอเพราะว่าของบอมีพนะ
ใช่ของน้อย
ของไม่มีว่าสั้น อ่ะวันนี้นะผมขอราคาพิเศษเลยอันนี้ในในแบบ
อืม
feel แบบแพ็กเกจหรือ feel แบบอันนี้
มันมีสองแบบสองตะกร้านะคะเพราะว่าของแก้วอ่ะ
อันไหนอันไหนได้ก่อนก็คือหมดก่อนก็คือ
ขึ้นพร้อมกันเลยไหมจ๊ะ
โอเค
ขึ้นพร้อมกันเลยนะคะ
อ่ะขอราคาเลยครับปกติราคาพิเศษหนึ่งตลับเนี่ย
สามร้อยห้าสิบเก้าบาท
สามร้อยห้าสิบเก้าบาท
ว่าถูกแล้วแต่ว่าวันนี้เราบินอ๋อเรามาบังเอิญมาคาเฟ่ทั้งทีเรามาเจอกันแบบ
วันนี้มาอืม ขับรถขับรถผ่าน
อ้าขับรถผ่านเอาใหม่เรามาเจอกันปึ้งนะคะก็เลยเดี๋ยวจะทำราคาพิเศษให้นะคะแล้วก็จะหมดเลยจะขาดอีกประมาณหนึ่งเดือนถ้าเกิดใครกดไม่ทันก็ไม่ทันนะใครอยากตุนสงกรานต์ก็สามารถตุนได้เพราะตัวเนี้ยกันน้ำกันเหงื่อกันแดดกันอย่างเดียวไม่ได้ก็คือกัน
คนหลายใจ
นั่นแหละใช่แล้วไม่เป็นหน้า แม่มด
แม่มด
เออ
อันนี้ฉันเป็นคนพูดเองแล้วแบบจำไม่ได้หน้าแม่มดเจ้าเคยเห็นบอลพักกันตบคุณชายเราออกออกจากเงี้ยไปไหมย่างไปปากซ้อยหน้าเป็นแม่มดเป็นเขือบเป็นยื้อเป็นยังเป็นเป็นคืออย่างหน้าอันหน้าบ่มีน้ำไหมพี่น้องเป็นแผ่นดินแตกกันไหมพี่น้องหน้ามันเป็นเขือบหน้าน้ำมีน้ำทุ่งนาไม่มีน้ำอ่ะ
เออ มันเป็นยังไงทุ่งนาไม่มีน้ำ
มันจะเป็นแห้งๆเป็นแตกเขือบแหมเป็นแบบเป็นมันแผ่นดินมันแยกจากกันอ่ะอันนั้นคือทุ่งนามันแตกน้ำขาดน้ำเพราะในวันนี้อ่ะสามร้อยเก้าสิบผมขอราคาแบบกระโดดสระน้ำลงไปเลยตอนนี้กระโดด
โอเคได้ใหม่ละโอเค สองร้อยเก้าสิบเก้าได้ไหมคะเปล
ลงอีกพิเศษทั้งที
หรอ
เตรียมวิ่งก่อนนะ
ห้าสองสามเก้า
สองร้อยสามสิบเก้าบาท
สองร้อยสามสิบเก้าบาท
ผมลงเองสองร้อยเก้าบาท
ฮะ สองร้อยเก้าบาทจริงไหมเนี่ยสองร้อยเก้าบาทจริงเหรออันนี้ทำไมได้ทำไมช่องผมบิ๊กได้คูปองเยอะจัง
ช่องคนธรรมดา
อ๋อจับเวลา
เลยอ่ะ
จับเวลา
ทำไมช่องบิ๊กได้ จริงไหมคะพี่สองร้อยเก้าบาทเหรอ
สองร้อยเก้าบาทครับ สองร้อยเก้าบาทวันนี้ใครกดตะกร้ามีทั้งหมดเบอร์
สองร้อยเก้าบาทจริงๆด้วย
อ่ามีห้าเบอร์เนาะ
มีห้าเบอร์อ่ะเดี๋ยวแก้วจะสวอตสีให้นะคะเดี๋ยวแก้วสวอตสีให้ฝากหน่อย
โอเคมาเดี๋ยวผมแกะให้ ผมแกะให้ครับอันนี้เบอร์อะไรครับ
ขอเบอร์ศูนย์ศูนย์ก่อนจ้ะ
เบอร์จากศูนย์อันนี้ศูนย์หนึ่งอันนั้นยังไง
อันนี้ศูนย์สอง
อ๋อ
ไม่ใช่เปลเจ้าได้เอามาให้เขา
เอามามามา
อ่ะ
ครบเบอร์อยู่เนาะ
เดี๋ยวแก้วจะสวอตสีให้นะคะว่าแบบใครผิวแบบไหนให้กดเลยนะทุกคนรีบกดนะเพราะว่าราคาแบบว่าดีมากพอซื้อไปตลับจริงจะแบบนี้
ใช่
แบบนี้นะคะแล้วก็เปิดมาปุ๊บก็จะเจอพับ
cushion คืออะไรแม่ไอ้ลูกแม่เพิ่งเข้ามาค่ะลูก
cushion นะคะก็คือเหมือนแบบอ่าเป็นตัวรองพื้นแต่มีความบางเบากว่านะคะช่วยปกปิดได้ผิวสวย
หมายความว่าไม่ต้องไม่ต้องซื้อรองพื้นแล้วหรอ
ไม่ต้องตัวนี้มีพับด้วยนะคะช่วงนี้นะคะตอบโจทย์แบบกำลังฮิตในไทยเลยนะ
อ๋อ รีบกดเลยนะสองร้อยเก้าบาทจากราคาสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เอ
ทำไมถูกจังเลยอ่ะ
ฟ ซี คุณลูกแก้ว เอฟ ซี เพื่อนไปแล้ววันนี้กดกระหน่ำเซลล์เลยพี่น้องมือนี้เฝ้ากดเฝ้ากดเฝ้ายังพี่น้อง
ใช้ใช้มาเอ้ยขายมาประมาณสามแสนตลับแหละทุกคนวันนี้นี่แหละถูกที่สุดแล้วสองร้อยเก้าบาทช่องแบบ
ข่อยเป็นพี่เติมมากกว่าข่อยกับว่าเคยขายราคานี้
นะคะอันนี้เบอร์ศูนย์ศูนย์
ผมเป็นผมซูมให้
นี่
สะใจเลย
เบอร์ศูนย์ศูนย์โตอินพอสอจีน
อันนี้คือ อันนี้คือแบบ
สาวอาน
เปิดไฟแบบสปอตไลท์แบบขั้นสูงสุด
สาวอาน้มาก
ได นะคะอ่ะต่อมาใครแบบว่าชอบขาวๆผ่องๆเหมือนพอสอจีนนะคะพี่สาวเอากดเบอร์ศูนย์ได้เลยจ้ะแม่
อันนี้ศูนย์ศูนย์
ใช่ครับอ่ะต่อมานะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งเบอร์ศูนย์หนึ่งอยู่หน้าแก้วเลยวันนี้ก็ใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะผ่องไหมจ๊ะ
อ่าศูนย์ศูนย์จ้ะ ศูนย์หนึ่งครับนี่ผ่องมาก
อืม
ขึ้นกล้องแห้งพี่น้องอันนี้ศูนย์หนึ่ง
ใช่อ่ะต่อมาเบอร์ศูนย์หนึ่งเบอร์ศูนย์หนึ่งใครผิวชมพูนะคะขาวชมพูกดเบอร์ศูนย์หนึ่งไปได้เลยนะคะทุกคนขอคนละหนึ่งเดือห้าเดือสิบเดือนะจ๊ะ
เออไปแล้วยอดวิ่งหนักมากตอนนี้พี่น้อง
ต่อมา ต่อมา
พี่น้องผู้ใดอยากหนาขาวเด้อผู้ใดอยากหนาขาวฝากกดเด้อพี่น้อง
ตื่นเต้นตื่นเต้น หน้าขาวหน้าผ่องแล้วก็ไม่
รีบกดเลยนะครับ
drop ด้วยทุกคนไม่ drop ด้วยอ่ะต่อมานะคะเบอร์ศูนย์สองเบอร์ศูนย์สองนะคะผิวขาวเหลืองใครผิวขาวเหลืองกดเบอร์นี้ได้เลยขายดีมากนะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งเบอร์ศูนย์สองนะคะขายโคตรดีใครที่แบบว่าลองครั้งแรกนะคะถ้าแบบว่าชอบความพอดีผิวไม่ต้องเผื่อเด้อถ้าเกิดใครที่ว่าเอ้ยชอบความโตอินขาวกว่าผิวนะคะก็คือสามารถเผื่อได้เลยทำไมก็ไม่อยากให้เผื่อเพราะว่าน้องไม่
ครับ อืม อืม
drop เออลดไหมล่ะใครเคยใช้ตัวไหนมาลดหน้าแบบหน้าดำหน้า drop หน้าแบบ หน้าแบบสีอัพ
คือตอนนี้สองร้อยเก้าบาทเนี่ยแปลว่าอะไรรู้ไหมเราประหยัดค่ารองพื้นประหยัดค่าแป้งไปเยอะเลยบางทีอะเชิญครับผม บัตร วันนี้นะครับผมบางทีอะเราดูไลฟ์สดเนาะบางทีเราดูไลฟ์สดแล้วแบบเขาจะพูดท่ากันหนาพองหนาเด้งแท้หน้าเด้งหน้าพองคือบางคนอ่ะแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรพี่พี่ อิจฉาแบบคนใน TikTok ทำไมหน้าเขาเด้งจังแล้วอยากอยากทา
อืม
cushion เลิศๆจัง
นี่แหละตัวนี้เลย
ข้างบนมีเครื่องหมออะไร
อันนี้เบอร์สามนะจ๊ะ
อืม
เบอร์สามสำหรับผิวสองสีนะคะ
มีห้องพักข้างบน ทีมงานพี่เฟิร์นอ่ะ
ผิวสองสีกดเลยนะคะต่อมาเบอร์สี่ครับ
อืม เบอร์ สี่ครับผมเบอร์สี่
นี่แหละเบอร์สี่ผิวเข้มผิวแทน ใครผิวเข้มผิวแทน สามารถกดเบอร์สี่ได้เลยจ้า
รีบกดเลยนะรีบกดเลยนะจะจะสี่แสนแล้วนะพี่หน้องฝากกดเด้อ
รีบกดได้เลยรีบกดได้เลย ว้ายเลิศมากแม่
ขอห้าแสนได้ไหมอ่ะเร็วๆขอห้าแสนเร็วๆจ้าไปขอห้าแสนนะพี่น้องเด้อ
ของถ้าจะหมดตะกร้าเลยคะ
มีลิฟต์ไหมจ้า พี่พี่ถ่ายลิฟต์เหรอ
คุณคุณพี่ไม่ได้เอามา
โอ้คุณผีเนาะ
คุณพี่ไม่ได้เอามา
คุณผีเนาะ
อ่ะนี้เบอร์สี่นะคะ
บ่เตรียมลิฟต์
เบอร์สี่ผิวเข้มผิวแทนใครชอบเบอร์ไหนกดได้เลยทุกคนของมีน้อยมาก
ครับ
ผลิตไม่ทันแล้วนะคะที่นี่ถูกที่สุดแล้วไม่ต้องไปหาที่ที่นี่ถูกที่สุดแล้วแก้วขายมาจะสามแสนตลับแล้วทุกคน
อืม ครับ
ถูกที่สุดวันนี้แหละกดเลย
ผมพูดเลยว่าอันนี้กันน้ำกันเหงื่อไม่เป็นเขิบไม่หยือไม่ละลายน้ำตัวนี้กันแดดดีมากนะครับผมกันแดดถึง เอส พี เอฟ สี่สิบสอง พี เอ บวกบวกบวกตัวนี้นะผมพูดว่าผมใช้มาตลอดแล้วมันง่ายอะไรรู้ไหมบ่ต้องท่าร่องพื้นบ่ต้องซื้อแป้งตาลาไปมันยากวุ่นวายผู้เฒ่าระบาดเขาใส่ดีดีมากถ้าแบบแม่ๆเราแบบแบบสมมติว่าเราอุ้ยฉันต้องแบบเป็นแบบวัยอายุสี่สิบ ห้าสิบแล้วหน้าไม่ได้ขาวมากใช้เบอร์ศูนย์สามเลิศนะเบอร์ศูนย์สามผิวขาวปกติแบบไทยบ้านเรา แม่บ้าน แม่เรือนแม่ค้าพ่อขาย ไม่ต้องไปแบบว่าไปซื้อกันแดดอันท่าหนาหนาได้ลอยหนาวอกวอกตัวนี้ไม่ต้องหน้าวอกหน้าลอยนะตัวนี้ขอแค่แบบ ขอแค่แบบว่า เขาเอ่ยยังล่ะ ขอให้ว่าลองทาใส่หน้าตัวเองดูก่อนแล้วคุณจะรู้ว่า
ใช่
มันไม่ใช่แบบอุ้ยฉันเถ่าเราใช้อะไรไม่ไม่ลูกค้าที่ผมเคยเห็นรีวิวนะคนอายุห้าสิบใช้เยอะมาก
อุ้ยมีลูกค้ามากดตุนบางทียี่สิบตลับเลย แล้วลูกค้าบอกว่าแม่ใช้อยู่ประมาณอายุหกสิบสอง
เห็นไหมล่ะ
มาตุนเป็นยี่สิบตลับเลย
ขนาดคนหกสิบ ขนาดคนหกสิบแบบอ่ายังเขาเรียกว่าอะไรคนหกสิบ ยังใช้ได้แล้วเราล่ะอายุยี่สิบต้นๆผมเนี่ยพี่น้องขี้เกียจลงรองพื้นขี้เกียจลงโอ๊ยอย่างเป็นไปหมดแล้วกว่าจะหน้ากว่าจะหน้าเงาได้อ่ะ มันลำบากพี่น้องต้องใส่นั่น่
ใช
ใส่นี่แต่ข่อยคือจบเลย
กดเลย กดเลยนะคะ
บึ้มเลย
ทุกคนค่ะ แล้วก็
อืม
ลืมทุกคนขอโทษใครกดสองชิ้นวันนี้เดี๋ยวแก้วจะให้กระจกโซ
อืม
อ่
เอคนละหนึ่ง
เออ
ากำลังจะถามว่าทำไมถึงจะได้กระจกนึกว่าเอามาอวดเฉยๆ
ปัก
เดี๋ยวนะ
ลืมบอกสองชิ้นเดี๋ยวให้กระจกไปเฉพาะไลน์นี้นะค
อ่
ถ้าซื้อสองชิ้น
ะ
า
ก็คือก็คือกดสองตลับนั่นแหละ เดี๋ยวแก้วจะเอากระจกไปให้ แต่ว่าเดี๋ยวจุบไปให้นะจ๊ะนี่เลืยของแหลมของแหลมนะคะ
อ ม
น่ารักมากปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ นี่ส่องแล้วแบบ หล่ออยู่แล้วหล่อขึ้นไปอีก
ไม่ให้ฟรีหรอ
ให้ฟรี
ถ้าซื้อซื้อสองตลับ
ใช่ไงก็แบบว่าพิเศษนะคะใช่พิเศษเป็นของขวัญปีใหม่
ซื้อสองตลับ จะห้าแสนแล้วทุกคนรีบกดเลยน
อ่ะทุกคนกด
อ่
ะ
เลยกดเลยขอคนละหนึ่ง
า
จะห้าแสนแล้วนะรีบขอคนละหนึ่งออเดอร์นะสองร้อยเก้าบาทจากปกติสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ขอสองร้อยเก้าบาทต่อหนึ่งตลับมีเบอร์ศูนย์ศูนย์
เบอร์นะคะ
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ถ้าหน้าผมเนี่ยผมใช้เบอร์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองได้เลยแต่บางคนแบบหน้าแบบประมาณผิวแบบออกแทนออก
ศูนย์หนึ่ง
ไม่ได้ขาวมากเป็นเขาเรียกอะไรอะ
อมน้ำผึ้ง
อมน้ำผึ้งถ้ามาเดี่ยวศูนย์สี่นะนี่
ใช่ที่จะ
ถ้าแบบ feel มาเดี่ยวศูนย์สี่ถ้าเป็น feel แบบแม่เซมี่อ่ะศูนย์สามได้บอสบิ๊กศูนย์สองได้ให้พี่แก้วศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งถ้างานกลางคืนล่ะแบบกลางคืนจะอาจจะ
ก็ศูนย์ศูนย์เลยเราจะได้ผ่องโตอินไง
ศูนย์ศูนย์ ถ้าอันนี้งานกลางคืนเข้าผับนะศูนย์ศูนย์ได้ไปเที่ยวจีนเนาะ
ใช่อย่างไปจีนอ่ะก็ใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์
เออ
หน้าผ่องมากขาวมากเราต้องสู้
สู้เนาะต้องสู้ต้องสู้กับ สาว
ใช่
ไงอ่ะใช่
อาน สาวอาน
เราต้องสู้
อ่ะทุกคนกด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 ได้เลยนะคะกดได้เลยนะคะให้
อย่างนี้
จบแล้ว
เวลาแป๊บอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
ลองทุกอย่าง อืม ใช่ทีเนี้ยนะครับผมใครที่แบบว่า ไม่เคยใช้ cushion เอาอย่างนี้ผมขอคอมเมนต์คนที่ไม่เคยใช้ cushion หน่อย
เดี๋ยวแจ้งก่อนนะคะว่ากระจกมีจำนวนจำกัดนะอาจจะไม่ได้ทุกคนนะแจ้งก่อนนะ
มีจำนวนจำกัดใช่ใช่ค่ะต้องรีบกดนะคะ
อาจจะไม่ได้ทุกคนนะคะใครกดก่อนได้ก่อนขอสองตลับขึ้นไปนะคะถึงจะได้กระจกนะ